สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กันกับช่อง Thruxton Boy เฮ้ย วันนี้เรามา วันนี้เป็นวันดีนะวันเกิดของพี่ชาย เราก็เลยมาขับรถเล่นกันหน่อยนะวันนี้เราจะไปทำบุญกันที่ วัดนะครับชื่อวัด เอ่อชื่อวัดอะไรวะ <laughs> ผมก็จำชื่อวัดไม่ได้นะว่าวัดอะไรแต่มันอยู่แถวอำเภอศรีชนนะครับผม ระยะทางก็ประมาณ เกือบจะ หนึ่งร้อยโลนะ รู้สึกว่า จะประมาณนั้นผมไม่ได้ขับรถผมมานานมากรู้สึกว่าประมาณเดือนหนึ่งน่าจะได้อยู่เพราะว่ามัวแต่ขับรถพ่อจนไม่ได้ขับรถตัวเองเลยเมื่อกี้ออกจากบ้านก็รู้สึกเก้ๆกังๆแปลกๆนะเหมือน ไม่ถนัดอะค้ำๆมันก็เอ๊ะจะล้มเปล่าวะอะไรเงี้ยถ้าไม่ขับนานนี่มันก็ แปลกๆ โอเค เสียงผมอาจจะอู้อี้นิดนึงนะเพราะว่า ใส่ โม่ง ใส่โม่งแล้วเสียงมัน อู้อี้นิดนึง โอเคนะตอนนี้หกโมง เป๊ะ หกโมงเป๊ะหกโมงเป๊ะได้อยู่นะเวลาก็ โอเค แต่ไม่รู้ว่าจะมีแบบว่าพนักงานหรือเปล่านะที่วัดผมไม่มั่นใจ <laughs> คือเราไปมันก็หกโมงครึ่งแล้วมั้งผมว่านะ โอ้โห รีบจริงๆเลย โอ้มีคนลงทางนี่อีกแล้ว อันตรายมากเลยนะ ผมไม่รู้นะว่าอ่า เสียงมันจะออกเป็นยังไงนะถ้าเกิดออกมาไม่ดีก็ขออภัยด้วยนะครับ ยูเทิร์นหรือเปล่า โอเคไม่นะ โอ้ยห้าสิบก็โอเคอยู่นะประมาณนี้ก็ได้ได้แหละ <laughs> ไม่ต้องขับเร็วมากเท่าไหร่ อ๋อผมจำได้แล้ว มันชื่อว่าวัดสุทนนะครับผม เขาจะเอายังไงกันแน่เนี่ย <laughs> เกียร์ห้า <laughs> ไฟแดงอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ไฟเขียวอ่ะ ถ่ายคลิปนะครับ ก็เป็นวันที่ สิบเก้า เมษายนนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก็ อ่า คลิปเนี้ยจะลงประมาณสัก ยี่สิบ เท่าไหร่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะ <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้นไว้ก่อนแล้วกัน ผมไม่มั่นใจ คืออาจจะลงเร็วกว่านั้นก็ไม่แน่นะ อยู่ที่ว่า อ่า ตัดเสร็จเมื่อไหร่ <laughs> แต่จริงๆแล้วใช้เวลาตัดก็ไม่นานนะครับ แป๊บๆเดียว อยู่ที่ว่าขี้เกียจหรือเปล่า หรือว่างานยุ่งหรือเปล่าแค่นั้นเลยครับ โอ้ มีเวฟขับตามมาด้วยเว้ย <laughs> โคตรสุด เอ๊ <laughs> เอาเรื่องจาก มากับแฟนด้วย โอ้โห โอเคเลย <laughs> อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะน้อง โอ้โห น่ากลัวนะขับเร็ว เราไม่ใส่หมวกเนี่ย ผมไม่กล้าเลยนะ ถือว่า โอ้โห โคตรใจ <laughs> สุดเกิน เมื่อกี้ประมาณ โอ้โห ร้อยสามสิบ ก็โดนแซงแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะกลับมืดหรือเปล่า หรือว่าเราต้องไปแวะกินอะไรก่อนไหมนะ ผมไม่มั่นใจเลย ขับเร็วจัด ผมรู้สึกเสียงมันอื้อๆยังไงไม่รู้ เหมือนพอใส่โป้งแล้วมันแบบว่ามันลดเสียงด้านนอกลงเยอะมากเลย แต่เสียงลมนี่คือเข้ามาดังเหมือนกันนะ ไปหรือเปล่าพี่ชาย นำเลย นำเลยนะ <laughs> โอ้โห เจ้าของวันเกิด ใจเย็น นึกว่า ไอ้นี่หลุด ถุงมือ ระวังครับข้างหน้า เจนเกียร์รัว วู้ฮู้ไปแล้ว เออจบ ผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยอ่ะ <laughs> คือเสียงเครื่องมันเบามากๆเลยเพราะว่า <laughs> พอใส่ไอ้นี่แล้วเหมือนมันปิดหูผมอ่ะ พาน้องออกมาร่ายรำหน่อยสิ แหม่ ไม่ได้ขับเป็นเดือนเลยมัวแต่ขับของพ่ออยู่แล้วแบบว่า รถตัวเองไม่ได้ขับเลย ตลกดีเหมือนกัน <laughs> แล้วพอมาขับรู้สึกเก่งๆแบบว่าขับไม่ถูกเลยอะตอนนี้หกโมงสิบเจ็ดแล้วโอเค มันทำเวลาได้อยู่สิบห้านาทีเริ่มเริ่มจะมืดแล้วตอนนี้ฝั่งนู้นรถเยอะมากเลยอะรถเยอะจริง รอเวลานี้เลย ระวังเด้อ <laughs> มองแล้ว <laughs> โอ้จัดจัด <laughs> เบนโค้งไปเลยวู้ฮู้ว้าว ตรงนี้ถนนดีแล้วทำได้ รอบก่อนมาถนนแบบว่าแย่มากเลยฝั่งนี้ เบนโค้งไม่ได้เลย เราต้อง ยูเทิร์นนะครับก็เข้าตรงนี้ใช่ไหมโอเคฝั่งนู้นรถเยอะนะเนี่ยเหมือนเขาก็เหมือนเขากลับมาจากไปเที่ยวกันอะ เยอะจริง ผมเคยทำคลิปแล้วนะที่มาที่นี่ แต่ว่าตอนนั้นคือ ช่วงที่แบบทำแรกๆไงแล้วแบบว่าไมค์มันมีปัญหานะครับก็เลยแบบ เสียงนี่แบบว่า ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กดังมากๆ เฮ้ยเลี้ยวเหรอ ไม่ใช่ตรงตรงก่อนตรงก่อนใจเย็น <laughs> หลงหลงหลง มันต้องเลี้ยวข้างหน้า โหขี่ตามลายพี่ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้โห หินกระหินกระเด็นใส่ โอ้นี่อะไรเนี่ย คาเฟ่เหรอ สวยดีนะเมื่อกี้ น่าถ่ายรูปมากเลย โอ้โห เอ็ม ที หรือเปล่าเมื่อกี้ แล้วพี่เบรกทำไมอะครับ อื้อหือ แล้ว <laughs> ประเด็นคือออกมาแล้วด้วยนะ แล้ว ไม่ออกให้สุดด้วย ถึงแล้วครับทุกคน วัดสุทน เนี่ยวัดสุชน เอ้าวัดสุชนนะวัดสุ <laughs> โทษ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  จอดไหนเนี่ย มันไม่มีที่จอดให้เหมือนเมื่อก่อนแล้ววะ เขากวาดลานกันแล้วพระ
ครับทุกคนขอบทุกคนที่ติดตาม ด้วยนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Thruxton Boyz ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ